การเปลี่ยนชื่อเล่นให้สมาชิกอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ ให้ไปที่หน้าตั้งค่าและเลือกเมนูเปลี่ยนชื่อเล่นอัตโนมัติ หลังจากนั้นกดเปิดและกำหนดชื่อตามต้องการ โดยค่าเพิ่มเติมจะอยู่ในกรอบสีส้ม หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดบันทึก ก่อนใช้งานให้มอบสิทธิ์แอดมินหรือจัดการชื่อเล่นให้กับบทบาทของบอทก่อน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วต่อไปเรามาทดสอบกันเลยค่ะ